ชาวต่างชาติรุมประณาม นักท่องเที่ยวอิตาลีไม่เคารพประเทศไทย ว่ายน้ำในเขตต้องห้าม เมื่อนักท่องเที่ยวชาวอิตาลีสองคน ได้ไปว่ายน้ำในเขตที่ทางเจ้าหน้าที่ปิดเพื่อฟื้นฟูปะการัง จากคลิปวิดีโอนี้นะฮะ นักท่องเที่ยวอิตาลีไม่ฟังคำเตือน ยังคงว่ายน้ำต่อไป เลยโดนเจ้าหน้าที่ลากขึ้นเรือ ทำให้นักท่องเที่ยวคนนี้ไม่พอใจมาก โวยวายต่างๆนานา ต่อว่าเจ้าหน้าที่พวกคุณมันบ้า ฉันจะไม่มาเที่ยวเมืองไทยอีกแล้ว นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เขาจ่ายเงินมาเที่ยวแล้วจะทำอะไรก็ได้ นอกจากจะมีการโพสต์วิดีโอลง อินสตาแกรม แล้วนะฮะ ก็มีชาวต่างชาติเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในกลุ่ม Facebook ของชาวต่างชาติในประเทศไทยด้วย ทำให้ชาวต่างชาติหลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น บางคนเป็นคนอิตาลีรู้สึกละอายกับพฤติกรรมของเพื่อนร่วมชาติ บางคนก็เรียกร้องให้แบนนักท่องเที่ยวคนนี้ตลอดชีวิต ที่ทำให้ชาวต่างชาติคนอื่นเสื่อมเสียไปด้วย บางคนก็ไม่เชื่อมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ แค่ว่ายน้ำตรงนั้นจะทำให้ปะการังเสียหายได้ยังไง จนโดนชาวต่างชาติด้วยกันเข้าไปรุมด่า ซึ่งเรื่องราวนี้นะฮะเกิดขึ้นเมื่อ สองสาม วันก่อน บริเวณอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพี คุณทรายเจ้าของโพสต์ต้นทางได้โพสต์เอาไว้ว่า เราได้ตักเตือนนักท่องเที่ยวสองคนนี้เรื่องการว่ายน้ำในเขตที่ปิดเพื่อรักษาปะการัง เพราะโซนนั้นปะการังตายไปจำนวนมาก จากการฟอกขาวเมื่อปีที่แล้ว และนักท่องเที่ยวก็ผิดอีก กรณีว่ายน้ำในพื้นที่แบบเสี่ยง เพราะไม่มีเรือบริษัททัวร์หรือไกด์อยู่ใกล้ๆคอยจับตาดู เพราะเขาห่างออกจากหาด เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร นักท่องเที่ยวสองคนนี้ไม่ยอมฟังคำตักเตือนและว่ายน้ำต่อ ฝ่าฝืนคำสั่ง รวมถึงใช้ภาษาและแสดงกิริยามารยาทที่แสดงให้เห็นถึงมุมมองที่ดูถูกประเทศไทย นิสัยแปรปรวน จากนักท่องเที่ยวบุคคลนี้ เป็นอันตรายต่อทั้งตัวเขาและเจ้าหน้าที่บนเรือ เราจึงจำเป็นต้องควบคุมและพากลับฝั่ง และไม่อนุญาตให้ว่ายน้ำต่อ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในข่าวนี้กันเลยนะฮะ ความคิดเห็นแรก เมื่อคุณเป็นแขกในประเทศไทย คุณต้องให้ความเคารพต่อผู้คนและสิ่งแวดล้อม ดังนั้นสำหรับบุคคลที่มีพฤติกรรมต่อต้านสังคม การเนรเทศเป็นสิ่งที่เหมาะสม ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ทางการควรส่งเขาไปที่บางกอกฮิลตันเป็นเวลา สองสาม เดือน ปรับเขาเป็นจำนวนเงินมหาศาล จากนั้นเนรเทศและสั่งห้ามไม่ให้เขากลับมาอย่างถาวร บางกอกฮิลตันที่เขาพูดถึงก็คือชื่อเล่นที่ชาวต่างชาติใช้เรียกเรือนจำบางขวางนะฮะ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า คนประเภทนี้ไม่ควรได้รับการต้อนรับในประเทศไทย การปกป้องท้องทะเลเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อความยั่งยืนของสถานที่ หากคุณไม่สามารถเคารพสิ่งนี้ได้ก็ไปที่อื่นเถอะ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า แนวปะการังในประเทศไทยเป็นสมบัติของชาติ และการปกป้องพวกมันเป็นความรับผิดชอบร่วมกัน แทนที่จะโกรธเคือง นักท่องเที่ยวควรเคารพกฎระเบียบท้องถิ่น ชื่นชมความพยายามในการอนุรักษ์ และปรับตัวให้เข้ากับแนวทางการท่องเที่ยวที่มีความรับผิดชอบ ประเทศไทยยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ใส่ใจธรรมชาติ ไม่ใช่ผู้ทำลายมัน ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ฉันขอแสดงความชื่นชมต่อเจ้าหน้าที่ที่ดูแลทรัพยากรชายฝั่งของประเทศไทย นักท่องเที่ยวที่ละเมิดกฎทางทะเล และทำลายทรัพยากรทางทะเลจะต้องได้รับโทษเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับผู้อื่น ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า โง่เง่าสิ้นดี พวกเขาคิดจริงๆหรือว่าน่าจะสามารถหยุดการฟอกขาวของปะการังได้ มันเป็นส่วนหนึ่งของวงจรธรรมชาติของปะการังอยู่แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ควรไปละเมิดหรือทำร้ายคนท้องถิ่น แล้วจากคอมเมนต์นี้นะฮะ คุณทรายที่เป็นเจ้าของคลิปต้นทางใน อินสตาแกรม ก็ได้เข้ามาตอบว่า กลับไปโรงเรียนซะ เราไม่จำเป็นต้องอธิบายคำว่าสามัญสำนึกให้คุณฟัง ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า เรื่องง่ายๆ แค่ปฏิบัติตามและเคารพกฎหมายและกฎระเบียบของทุกประเทศที่คุณไปเยือน ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า เขามาจากไหน เปิดเผยชื่อและใบหน้าของเขา เขาสมควรได้รับความอับอาย ส่งตัวเขากลับบ้านเดี๋ยวนี้ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า จงให้ความเคารพต่อประเทศไทย นักท่องเที่ยวจำนวนมากกำลังทำให้ประเทศที่งดงามแห่งนี้เสื่อมเสีย ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า โอ้พระเจ้า เจ้าหน้าที่ทางทะเลเหล่านี้ใจเย็นและสุภาพมาก พวกเขาควบคุมอารมณ์ได้ดี แต่นักท่องเที่ยวพวกนี้ช่างไร้มารยาท เห็นแก่ตัวและมีอภิสิทธิ์ในทางที่แย่ที่สุด ควรแบนพวกเขาจากการเข้าประเทศไทยต่อไป คนแบบนี้ทำให้ชาวต่างชาติเสียชื่อ และทำให้พวกเราคนอื่นๆเดือดร้อนไปด้วย ความคิดเห็นต่อไป คนนี้สงสัยว่าการว่ายน้ำตรงนั้นมันส่งผลต่อการฟอกขาวของปะการังได้ยังไง ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องไร้สาระที่ไม่มีหลักวิทยาศาสตร์ยืนยัน ลองมองไปรอบๆสิ คนไทยเองก็ทิ้งขยะเต็มไปหมด แต่พอเป็นนักท่องเที่ยวกลับถูกเล่นงาน แล้วก็ใช้สื่อสร้างกระแสต่อต้านชาวต่างชาติ แบบนี้ใครจะไม่คิดว่ามันแปลก แล้วจากความคิดเห็นนี้นะฮะ ก็ทำให้มีชาวต่างชาติหลายคนเข้ามาตอบ คนนี้บอกว่า บอกให้รู้ว่าคุณมันเป็นพวกขี้แพ้ โดยไม่ต้องบอกว่าคุณเป็นพวกขี้แพ้เลย เคารพกฎหมายท้องถิ่นเสมอจำไว้ คุณฟังดูเหมือนเป็นพวกที่บ่นเรื่องกฎหมายควบคุมกัญชาที่เข้มงวดในอินโดนีเซีย นั่นก็ไร้หลักวิทยาศาสตร์เหมือนกันหรือไง แล้วก็มีอีกคนเข้ามาตอบ ถ้าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยาทางทะเล บางทีฉันอาจจะจริงจังกับสิ่งที่คุณพูด แต่ในเมื่อคุณไม่มีความรู้เลยว่ากำลังพูดถึงอะไร ฉันก็จะขอถือว่านี่เป็นการมีอคติของคุณก็แล้วกัน เรียกว่าชาวต่างชาติหวดกันเองนะฮะ คอมเมนต์นี้โต้ตอบกันยาวเลย ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า นี่แหละคือพวกที่งี่เง่าที่ทำให้ประเทศไทยเสียหายสำหรับคนอื่นๆ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ ฉันดีใจที่เขาไม่ใช่ชาวอเมริกัน เพราะปกติแล้วมักจะเป็นพวกเขานี่แหละ ฉันพูดเหมือนว่าตัวเองไม่ใช่คนอเมริกันเลย เพราะตอนนี้ฉันรู้สึกอับอายจริงๆ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้เข้ามาประชดประชันเจ้าหน้าที่ไทย ในฉากหลัง เรือประมงกำลังวางอวน แต่กลับโทษนักว่ายน้ำสองคนว่าเป็นคนทำลายระบบนิเวศ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ ชาวประมงไม่ได้ลงไปในน้ำพร้อมกับครีมกันแดดและสารเคมีอื่นๆ ที่เป็นสาเหตุของการฟอกขาวของปะการัง เดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นของชาวต่างชาติใน อินสตาแกรม กันบ้างนะฮะ คนนี้บอกว่า ฉันหวังว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาในประเทศไทย อย่ากลับมาอีกเลย เขาดูหมิ่นประเทศไทยมาก ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ปิดหน้าเขาทำไม เปิดเผยชื่อและทำให้เขาอับอาย พฤติกรรมแบบนี้ยอมรับไม่ได้อย่างสิ้นเชิง คุณไม่ควรมาเยือนประเทศอื่น และแสดงความไม่เคารพต่อประเทศและประชาชนเช่นนี้ คนที่ทำเรื่องแบบนี้สมควรถูกแบนจากการเข้าประเทศอันงดงามแห่งนี้ที่เราได้มีโอกาสมาเยือน ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า เยี่ยมมากเจ้าหน้าที่อุทยานของไทย ฉันหวังว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาในประเทศไทย คุณทำให้เรานักท่องเที่ยวที่เคารพกฎต้องอับอาย ฉันดีใจที่ทางการดำเนินการกับเรื่องนี้ แนวปะการังใกล้ชายฝั่งที่เกาะสมุยแทบจะถูกทำลายไปหมดแล้ว น่าเศร้ามากที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงกับตาตัวเอง มันไม่เหมือนกับเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเลย หัวใจของฉันสลายเมื่อเห็นปะการังที่ตายแล้วถูกซัดขึ้นฝั่ง ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ในฐานะชาวอิตาลี ฉันรู้สึกอับอายอย่างมากกับนักท่องเที่ยวคนนั้นที่ไม่เคารพกฎระเบียบของประเทศไทย แล้วก็มีคนอิตาลีเข้ามาตอบ เหมือนกันเลย ตอนที่ได้ยินเขาพูดภาษาอิตาลี ฉันรู้สึกอับอายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนี เอาล่ะ นี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะฮะ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร อย่าลืมที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การแปลภาษาเป็นการใช้โปรแกรมแปลภาษา อาจมีบางส่วนที่แปลผิดพลาด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ